สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ Alek Channel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็ก นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของสวนสาธารณะ ที่อยู่ในป้อมฮวาซองนะคะแล้วก็เป็นเส้นทางสีฟ้าเนี่ยเป็นเส้นทางของรถไฟหัวมังกรวิ่งรอบเขานะคะรอบกำแพง นะนี่ก็เป็นทางลอดนะคะทางลอดเข้ามาเป็นของรถไฟเข้ามาในกำแพงแล้ว เดิมทีรถไฟก็จะวิ่งออกตรงจุดเริ่มต้นทางฝั่งทางหัวสุดนะคะข้างล่างสุดนั่นแหละทางลานจอดรถที่นักท่องเที่ยวมาส่วนใหญ่ก็จะไปเจอฝั่งโน้น นะแล้วก็นั่งขึ้นมาแล้วก็จะเข้ามาลอด นะก็คือกำแพงตรงนี้นะคะแล้วก็ตัดขึ้นด้านบนเป็นหอบัญชาการนี่คือส่วนด้านล่างนี้ก็จะทำเป็นสวนสาธารณะ นี่ค่ะก็นี่ก็คือส่วนกำแพงด้านนอกนะคะที่อยู่ด้านนอกที่นั่งรถไฟนะคะรถไฟเป็นรถไฟวิ่งรอบกำแพงนี้แหละเนี่ยเป็นทางขึ้นนะคะเป็นส่วนหนึ่งนะเมื่อก่อนนี้โอ้โหแต่ว่าปัญหาของรถไฟก็คือมันออกเป็นเวลามันไม่สามารถจะออกได้ทุกๆเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราพลาดเราก็ต้องรอเป็นชั่วโมงค่ะนี่คือส่วนหนึ่งที่บริษัททัวร์ก็เลยไม่ค่อยอยากจะมีโปรแกรมตรงนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกทัวร์บางคนก็เร็วบางคนก็ตรงเวลาบางคนก็ช้าโอกาสพลาดแล้วมันต้องเสียเวลานะคะก็เลยโปรแกรมนี้ก็เลยจะไม่ค่อยเจอ นะคะอยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวเท่าไหร่เนื่องจากว่ารถไฟมันออกเป็นเวลานั่นเองค่ะ สวยนะคะไม่ใช่ไม่สวยนะคะอันนี้คือบรรยากาศรอบกำแพงค่ะ เห็นไหมคะนี่ก็คือบรรยากาศรอบนอกกำแพงนะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากต้นไม้ก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวค่ะ นะประชาชนคนข้างๆนี่เขาก็นั่งพักผ่อนหย่อนใจอย่างมีความสุขจริงๆ เนี่ย ทำเป็นสวนที่สวยงามมาก เนี่ย สำหรับคน ชอบบรรยากาศนะคะทิวทัศน์ต้นไม้สวยๆ เนี่ย บรรยากาศรอบนอกนะคะร่มรื่นทีเดียวค่ะ โดยพื้นฐานเล็กก็เป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้วนะคะ สวยมาก นี่คือส่วนด้านนอกนะคะส่วนใหญ่แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะมาไม่ถึงส่วนใหญ่ก็จะเที่ยวด้านใน นะ ถ้ามีโอกาสนะได้นั่งรถไฟก็เที่ยวรอบนอกนี่สวยมากจริงๆค่ะ เนี่ยทางสีฟ้าเป็นทางรถไฟวิ่งนะคะ เห็นไหมคะ รอบนอก นะ แล้วก็ประตูด้านหน้าที่เราจะเห็นนั้นนะคะก็เป็น1ใน8ที่จดทะเบียนกับยูเนสโกนะคะเดี๋ยวเราเดินไปให้ถึง นี่ค่ะ นี่ก็เป็นประตูอีกประตูหนึ่งนะคะเป็น1ใน8ที่จดทะเบียนกับยูเนสโก เป็นมรดกโลกนะคะประตูนี้ชื่อ อะไรนะซอปก นะคะ คงชิมมุนค่ะนะคะอยู่ด้านเป็น1ใน8นะคะ แล้วก็ตรงที่เล็กพาเดินมานะคะเป็นเที่ยวสวนสาธารณะตรงนี้เขาเรียกว่าฮวาซอคงวอน นะคะก็คืออยู่ด้านนอกเลยค่ะ เนี่ยทางสีฟ้าเป็นทางรถไฟนะคะนั่งรถไฟนี่ได้เปรียบนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ นั่งรถไฟนี่มันได้เปรียบมันมองได้เห็นเขาเรียกว่ารอบกำแพงเลยค่ะ เนี่ย เป็นถือว่าทำเป็นสวนสาธารณะกว้างนะคะก็จะมีจุดนะคะเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะ เนี่ยส่วนกำแพงด้านนอกนะคะนี่คือด้านนอก ส่วนที่เป็นสวนสาธารณะด้วย เนี่ย สวยนะคะประตูนี้แล้วก็อยู่เป็นประตูทางเข้าตรงใจกลางเมือง แล้วก็พอเข้าว่าไหนมาด้านในเราก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะที่ใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ให้เห็นบรรยากาศรอบนอกนะคะคนเกาหลีเขาก็เดินรอบกำแพงก็มีนะคน ชาวบ้านแถวนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่เขาตัดหญ้าใหม่ๆเนาะนกพิราบก็บินมาตื้มเลย เด็กๆได้ยินเสียงเด็กๆปั่นจักรยานนี่ค่ะสวนรอบนอก สวยมากนะคะ นี่คือรอบนอกสวยๆนะคะวิวทิวทัศน์งามๆ ดูสิคะ มีสวนสาธารณะข้างกำแพงแบบสวยๆโอเคนะคะยิ่งเดินไปเยอะก็ยิ่งสวยแล้วก็ยิ่งไกลมากเลยนะคะ นะเล็กขอจบในการเที่ยว นะคะเมืองซูวอน ไว้เพียงเท่านี้ในส่วนของสวนสาธารณะที่อยู่ด้านนอกนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไกด์เล็กได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ